อ่าปีหกห้านี่เลขปูนี่
โอ้ย
เป็นไงปู
ถ้าเป็นเลขที่คำว่าคัดออกเลขเต็มสูตรนี่ แต่เห็นมาเนี่ยว่าบ่ใครพลาดเด้
ครับผมปู
ว่าบ่อืม
สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะ ผมยังมาตามเลขปูเก่าซีให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม เปิดตัวงวดนี้งวดแรกนะครับผมเด้อ เพราะว่าเลขปูเขาดีมากครับผมเนาะผมสอบถามมาแล้วครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ นี่ครับผม เป็นเลขปูครับผม
นั่นคัดมาหมดแล้วสูตรมีสองสูตร
มีสองสูตรดิ
มีสองสูตรมีสามสูตรเลยมันเหลือสิบแปดตัวเดียว
มันว่าปู
ตามหลังมันเหลือสิบแปดตัวเดียว
มีสามสูตรดิครับ
อืมสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามคัดแล้วมันสิเหลือแถมมันสิเหลือ แปดศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งซึ่งซึ่งเหลืออยู่สี่ตัวเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ปัจจุบันคือกันมีเหลือเจ็ดสามแปดสามมันคัดแล้วมันเหลือแปดหนึ่งหนึ่งแปดตัวเดียว
อ๋อ
ตามมันเป็นสูตรบน
บนหรือล่างปูนี่บน
บน เดียวกัน
เลือกคู่เดียว
เรียกคู่เดียว
อ่าฮะ จากจะคู่ปูเลือกคู่เดียวจากเก้าคู่บ่
จากสิบสิบห้าแหละเพราะมันสองสูตรถ้ามันส้นกันแค่หกตัวถ้ามันส้นอันที่เราเป็นตามดากันเขาสองสูตรที่มีแค่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
ว่ามันขาดแล้วมันเหลือเหลือสิบแปดตัวเดียว
สิบแปดตัวเดียวใช่ปู
อืมถ้าถึงแม่นแม่นต้นเลขสามตัวเอาทุกหลายสูตรมาใส่กันให้คัดใส่กันนี่
ครับผม
ผสมกันเรียกท่าน บน
บนหนึ่งแปดแปดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเดียวปู
อืม มัน อืม
เลขสามตัวเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแปดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดห้าเจ็ด ห้าหนึ่งแปด แปดหนึ่งเจ็ดครับผมเนาะ
ถ้ามันเป็นคือเก่าประมาณที่ กระซื้อกระซื้อเต็มสูตรแล้วว่าตัว
ครับผม
คัดเรียกซ้ำหนึ่ง
คัดดิปู
อืมเรียกล่างนี่เท่านี้
ใช้ปูล่างครับผม
คัดจากสามสูตรมากันนี่เรียกเท่านี้แหละ
คัดจากสามสูตรที่ปู
อืมเรียกเท่านี้
เรือนนี่บ่หกคู่นี่บ่ปู
เออหกคู่นี่
อ๋อ หกคู่นี่ครับผมเนาะ แล้วปูครับผมชุดเต็มหรือว่าชุดคัดเขาดีปู
สูตรส่วนมากก็สิสูตรสูตรเต็มหลังเขาต้องคัดใส่หลายสูตรใส่กันนะ
ครับผมปู
อืมมันก็มีหลายสูตรมันก็เฮ็ดเป็นไปหาสายสูตรส่วนกันนี่มันที่มีสูตร สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนี่เนาะมันมาคือกันหมดแล้วมาคัดใส่กัน
ครับผม
คัดตามแล้วมันคัดแล้วมันก็สูตรนี้สูตรนี้มันก็คือกันมันเป็นตัวกลับกับบ่ตัวกลับจังซี่นะ
อ๋อครับผม
อืมเลขเลขวันก็เข้า ดีงวดก่อนก็เข้าเด่นคัดใส่เลขวันนำมันเหลือ เจ็ดห้าห้าเจ็ดกับสี่เจ็ดเจ็ดสี่เลขตามหลังมันนั่นเลขเดินของตามที่สูตรมาเฮ็ดมานี่
ครับผมปู
แต่ว่าคันตามแล้วก็ซื้อเต็มนี่มันก็บ่ใครพลาดนะ
ครับ
อืมคันเฮาซื้อแต่ซุมคัดแล้วมัน
เต็มนี่เด้อปูบ่ผ่าดเด้อปู
อืม จริงๆแล้วมันบ่ใครพลาด
อ๋อครับผม ปูวางผมเนาะชุดเต็มของผมนี่ล่างปูดิ
อ่าล่างอืมตัวนี้ก็ชุดเต็มนี่มัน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 คัดมันมี
ครับผม
สูตรหนึ่งตัวหนึงมีเก้าคู่ตัวหนึงมีสิบหกคู่นี่มันมันสิบ่ใครพลาดได้แท้สองตัว
ครับผม
ที่ซื้อบ่ถือก็ย้อนว่ามันสองสูตรแหละก็บ่คือน่ะบ่เอามัน
ครับผม
ตั้งเทียบกับส่วนคักงวดห้าสามบ่มี ว่ามันบ่เอาก็เลยบ่นั่น
อ๋อครับผม ครับ
อืมนั่นแหละที่คัด
แล้วแล้วแล้วปูครับผม อ่าปีหกห้านี่เลขปูนี่ เป็นไงปู
โอ้ย ถ้าเป็นเลขที่คำบ่คัดออกเลขเต็มสูตรนี่ แต่เห็นมานี่ว่ามันบ่ใครพลาดเด้โอ้อืม
ครับผมปู เต็มสูตรเด้
อืมมันเต็มคันเต็มสูตรเอา
เต็มสูตรมีแต่คู่ปูมันเต็มสูตร
สูตรหนึ่งมันสิบหกคู่กับอันสูตรเก่านี่ล่ะนี่ล่ะสูตรนี่ล่ะสูตรเต็มๆนี่ล่ะไปกลับก็เป็นสามสิบสองนั่นล่ะตามมันนั่นล่ะ
อ๋อ อ๋อคันสูตรเต็มบ่ผ่านเด้อปู
อืมมันสิเป็นมันเป็นเลขไปกลับ
ครับ
ส่วนมากที่ไปกลับ
แต่ว่าปูคัดให้ครับผมเนาะ คัดให้บ่ปูบ่นี่
คัดให้เรียกซ้ำนี่
สุดท้ายครับผมเนาะปูคัดให้ครับผมนี่ครับ
อืมแต่ก็กลับนำแม่น่ะเพื่อน
ล่างกับปูหกคู่จ้ะปู
อืม อืมหกคู่นี่ล่ะ
ล่างหกคู่
มันเลขมันส้นกันเท่านี้ที่เฮ็ดมานี่ หก
ครับ
สี่ห้าหกเจ็ดนี่ใส่หลายๆคัดลงมาแล้ว เลข
สี่ห้าหกเจ็ด
อืม
อ๋อหกคู่นี่
อืมหกคู่นี่แหละเลข
ส่วนมากกับบ่ปูส่วนมากเลยปูกลับบ่
ส่วนมากก็บ่กลับดิแต่มันก็มันก็เคยเป็นอยู่แล้วนะก็เลยกลับ
แม่นบ่ครับ อืมครับผม
มันก็เลยให้กลับเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดนำกันมาเจ็ดห้าสิ
ครับผมปู
อืมมันก็เลย เปลี่ยนแต่เลขวิ่งนี่ก็ส่วนมากมันสิเฮ็ดได้บ่พลาดเด้เป็น
ครับผมตำราเนาะครับเนาะ
อืม
หลายสูตรมากครับผม
แต่เลขวิ่งคันละตัวเหลือห้ากับเจ็ด
หากับเจ็ดติปู
อืม อืมวิ่งห้ากับเจ็ด
วิ่งล่าง
มีสี่ตัวหนึงล่ะล่างแต่ว่า สี่มันว่ามันมาดูก็เลยว่ามันสิเป็นคำมันมามันจะมานำกันมันสิเป็นมันสิยิงใส่กันสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่ห้าห้าสี่จังซี่นะ
อ๋อครับ
อืมอืมมันก็สิ เลขสูตรเออมันชนอยู่นี่มันก็สิเป็นห้าหกหกห้าเจ็ดเจ็ดหกจังซี่ เอ้ยสี่ห้าห้าสี่คันมันมาตรงตามเคยเรียนมันสิเป็นมันสิเป็นห้าสี่นี่
อ๋อหา
อืมคันคันนี้จากสูตรนี่
ครับผมปู
อืม คันมันคันสูตรตั้งสูตรเข้ากันมันสิเป็นเจ็ดห้า
ครับ
บาดนี้มันสิเป็นเจ็ดห้าได้มันสิเป็นนี่นี่คู่นี่มันสิเข้ามาคู่นี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่
เจ็ดห้าห้าเจ็ดติปู
อืมมันสิเป็นตัวนี้คัน คันสูตรนี้บ่เข้าเออสูตรนี้บ่เข้าปุ๊บนี่ยิงมาใส่เหลือตัวนี้เลยมันสิเข้าตัวนี้เลยตัวอืมมันสิมันสิเป็นห้าสี่
ห้าสี่ติปู อืมครับผม
อืมนั่นล่ะตามตามที่ที่เก่ามันวะ
ครับ
มาลองมึง
แต่ว่าคันเต็มสูตรนี่ปีหกหาบ่ผ่านติปู
มันบ่พลาดเด้ตามที่เฮ็ดมาแต่เจ้าของยามเฮ็ดมันบ่เอาจักเที่ย
ครับ อ๋อปูคัดติปู
อืม
คือว่าที่เรานี้ได้หาเก้าสี่กับหนึ่งสี่บ่ปู
อืมนี่ได้เท่านั้นแหละก็คือให้เบิ่งนี่แหละนี่แหละที่เฮ็ดตอนตอนลงตัวแล้วน่ะมันเจ้าของบ่เอา
ครับผม
ว่า
บ่เอาดิ
เออว่ามันบ่มักสี่นี่มันคัดมานี่ตัวสรุปแล้วสูตรสรุปมาเหลือซ้ำนี้นี่
อืม หมดที่แล้วจังปูตุบสรุปแล้วดิ
ตัวนี้ เออ เออแต่บ่วงเอานี่เอาซุมพีเนี่ยมันเหลือซ้ำนี่ล่ะหกเจ็ดแปด
อ๋อ มีหนึ่งสี่หนึ่งหกเก้าสี่ครับผมเนาะ
อืมนั่นแหละมีตัวนี้แหละ
ห้าสี่ห้าหก เก้าหกหกสาม หกห้าครับผม
มันมัน มันบ่ส้นบาดนี่ตัวสิบสี่กับมัน ตัว เก้าสี่มันบ่ส้นสูตรหนึ่ง
ครับ
ก็เลยบ่เอาแต่คัดแล้วมันก็เลยเหลือ เหลือเท่านี้สำคัญส่วนก่อนเหลือเท่านี้
ครับเหลือหนึ่งหกเก้าหกหกสามหกหานะปูเนาะแต่ว่าปูบ่เอาหนึ่งสี่เก้าสี่ครับผม
อืม นั่นแหละ บ่เอาสูตรบ่เอา
นี่ครับ
นี่สูตรมาตัวนี้มันมีตัวนี้มีสิบห้าสิบ
อืมครับ
ยังเลยขาดกันนั่นสิแหละบ่บ่ได้
ครับ อ๋อครับผมเนาะ ปูเขียนให้ดีกว่าของปูแค่นี้นะครับผม เอาตามที่ปูมักเลยครับผมเนาะ เอาสูตรปูนะครับผม
เอาตัว ตัว บนเนาะ
ครับผมปู
บน บนเนี่ยสิบแปดรถตัวเดียวรถ
บ่ปู
อืมล่างสิยิ่งรถ สองตัว
ห้าสี่ ห้าเจ็ด
กันนี่ เจ็ดหานำอืม คิดว่านี่แหละคันตัวขันตัว
อ๋อ ครับ
คันมันจะเป็นสามตัวที่เป็นตัวนี้
หนึ่งแปด
ที่เป็น เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ด หนึ่งแปดครับผม
อืม กลับ
กลับไปกับบ้านของปูเนาะ
อืมคิดว่าสิ
อ๋อเจ็ดหนึ่งแปดครับผม
ตาม แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดวนนี่
ครับผมปู ปูไห่นะครับเนาะบนคู่เดียว
เมื่อกี้ มันดับเก้า
งนได้ปูกันอยู่บ่
อืมดับเก้าดิ
รับเข้าบนเกาล่างมาปู
ดับบนล่างเลยสูตรมันที่เฮ็ดมานี่มันสูตรนี่บ่เคยพลาดได้ทีตัวที่ หลักสูตรขึ้นมานี่
เซปู
อ่าตัวนี้เฮ็ดไว้นี่ มันสิดับเก้าบนล่างเลยหรือว่าตัดทิ่มเนี่ยเก้าที่มันก็จะมีมันจะมีเหลือมันสิเหลือเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนำที่ว่าสิเอาเก้าหนึ่งน่ะ
อ๋อ ครับ
สูตรสามตัวมีเก้าหนึ่งบัดมันดับเก้าก็เลย เหลือตัวแปดตัวเดียว
อ๋อ หนึ่งแปดตัวเดียวครับผมเนาะ
อืม อืม หนึ่งแปด หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งน่ะตัวหนึ่งแต่ว่า ก็คือ ตัวเต็งแหละหนึ่งแปด
หนึ่งแปดเดปู
มันก็เรียกว่าจะเป็นเจ็ดหนึ่งสินะ เนี่ย
นี่ครับผมเนาะหนึ่งแปดตัวเดียวครับผมล่าง ล่างหาสี่หาเจ็ดเจ็ดหาครับผม แล้วปูครับผมหาเจ็ดเจ็ดหาดังดังปูเนาะ
ตามก็เฮ็ดได้แล้วมันตามสูตรมันได้เฮาเฮ็ดมาได้จังซั่นมัน
ครับ แม่นครับผม ดังมากครับผมหาเจ็ดเจ็ดหางวันนี้ครับ เพราะว่ามันตรงกับเลขมันปูเรื่องของอัน พระราชินีไหมครับผมสองสี่เจ็ดหาไหมครับผมปู
อืม แต่เลขสูตรมันบ่ได้ไปเกี่ยวกับ <laughs> นั่นนี่แต่มันก็มาตามไป ของมันเฮ็ด
ครับ
คือเด้ สูตรแต้มมันเข้ามีเก้ามันจะเป็นห้าสี่นี่ ตัวผู้ว่าที่มาสูตรแต้มร่วมนี่
ครับผม
แต้มร่วมล่าง มันมันอันตัวห้าเจ็ดมันบ่มีมันบ่มีสอง
ครับ
ยันเป็นห้าสี่จัง
หาซี่เตปู
อืมเพราะว่ามันสูตรแต้มมันบ่บ่เข้า
หาซี่
มันมีสูตรแต้ม
หาซี่คือว่าจำเก่าหมูปูนี่เนาะ
อืมแต้มเก้ามันเป็นแต้มเก้านะ
ครับ
มันก็เลยน่าเล่นห้าสี่กว่าเจ็ดห้า
มันบ่ปู
อืม
อ๋อ หาซี่ครับผมเนาะ
แต่คันผู้มีทุนก็ เป็นหมดนี่แหละตัวละหมื่นละใดก็ยังใครกว่านี่มันมันสิบ่ใครพลาดมันซื้อ
ใส่ปู
นี่
ชุดเต็มครับผมเนาะ
นี่ชุดเต็ม
เบิ่งชุดเต็มของปูครับผม
นี่คือ เบิ่ง
อันนี้สรุปบนครับผมเนาะนี่บ่ปู
อืมชุดบนนี่
คือมีสองอันปูนี่
เอาสองสูตรนี่สูตร มันก็เป็นสูตรหนึ่งนี่เด้สูตรหนึ่งสูตรสองนี่เด้แต่มันมันส้นกัน
อ๋อ
แค่ตรงนี้ส้นแค่แปดศูนย์แปดหนึ่งนี่สิ
ชนแปดหนึ่งครับผมเนาะ
อืม เจ็ดหนึ่งก็บ่มีแต่ว่าสูตรนี้มีอะนะ
ครับ
ได้คัดแล้ว ขึ้นว่าเป็นสิบแปดตัวเดียว
สิบแปดที่ปู
อืม
เลขสามตัวเจ็ดหนึ่งแปดครับผมเนาะหลังจากสรุปมันแล้วครับผมเลขปูเก้าซีครับผม งามอยู่ปู ผมมักอยู่ปูหันติดแปดนี่
จังว่า อืม
ครับ
จากสิเป็นจังได
ครับ
หามันหมาน
บนเนี่ยได้ปูนี่เพราะว่าเลขซีมันแห้งตรงนี้นะครับผมเนาะ
อืมนั่นมันก็สูตรมาสิเนาะ
เลข ครับผม
มัน
เลขซีมาแห้งครับผมช่วงนี้ นี่ครับ
ตามสูตรมันเฮ็ดเริ่มเฮ็ดที่แรกมันก็มี มีสี่แล้วเด้
มันมาปู
อืม แต่สูตรแรกก็เลย
เพราะว่าช่วงนี้ซีมาแห้งครับผม สามสี่วันขึ้นหลังมันจะติดซีครับผมเนาะ
เริ่มจะเฮ็ดมือแรกเริ่มทบทวนเข้ามานี่มันมันมัน ติด เลขสี่เลยแหละ
อืมครับ
นี่แต่ชุดแรกเลยมันหลายมาสิเป็นท่านไหนถึงว่าท่านไหนนั่นมันสิยิงสี่หาสี่เลยมันมีนี่ชุดนี้
ครับ
ปัดโดโดนมามาคัดคัดมาเรื่อยมันก็สูตรนี่ก็มีมันก็มีเจ็ดหานำมันมันหลายสูตร
อ๋อครับผม
<coughs> คัดมันคัด ก็ยังมีสี่หาสี่ก็วงมาแต่ที่แรกพุ่นแต่ เฮ็ดเป็นมือเลขออกที่แรกพุ่น
ครับ
ที่สูตรเต็มมันมีหลายสูตรว่ามันเป็นสิบสิบสูตรมันละเฮาเฮาคัดเอาเออนั่นล่ะ
อ๋อ <laughs> สิบสุดครับผมเนาะ
อืม ตัวนี้คือกันนี่ซึ่งก็มานี่มาสี่มาหามาสี่มามาหอม
ครับผม
ไล่บัดไล่มาทีละสูตรละสูตรซั่วสิครบหน้านี่มันหน่อยนี่
ปาด
นี่ สูตรไล่สุมาสูตรสูตรนี่ก็เรียกหาเจ็ดหาสี่หาแปดหนึ่ง สุดท้ายมันเหลือเท่านี้
มันมาปู
อืมเหลือสองตัวนี่
สุดท้ายเหลือเท่านี้ครับผมเด้อ
อืม
บนครับผมเนาะย้ำครับผมเลขสามตัวเจ็ดหนึ่งแปดครับผม หนึ่งแปดเม็ดเดียวครับผมบนล่างหาซีหาเจ็ดเจ็ดหาครับผมเนาะ เน้นหาซีครับผมตามนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับผมก็ให้เป็นแนวทางครับผมเนาะถ้ามักก็ซื้อตามครับผมบ่มักก็ผ่านได้ครับผมเด้อแคปหน้าจอครับผม
อืม เบิ่งทางมันแม่น
นี่ครับผม เลขหน่อยตัวครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม